Rolling on the river. I love the guitar and lifted, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleeping, and I worry about the way my heart beat. Big wheel keep on turning. Oh, the proud Mary keep on burning. And we're rolling, rolling, yeah, rolling on the river. Plays a lot of planes in Memphis, pop a lot of chain down in New Orleans, but I never saw the get side of the city until I hitched the ride of the riverboat queen. Big wheel keep on turning. Oh, the proud Mary keep on burning. And we're roaring, roaring, roaring on the river. We are roaring,
Rolling.
roaring, roaring on the river.
I left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleeping, working for the man things might have been.
Big wheel keep on turning,
Oh, the proud man keep on burning, and you're roaring, roaring, roaring on the river. And we're roaring, roaring, roaring on the river. River.
Do, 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 do.
New Orleans, but I never saw the good side of the city until I hitched the On the riverboat queen, big wheel keep on turning. On the proud Mary keep on burning, and we rolling, rolling, rolling on the river. And we're rolling, rolling, rolling on the river. We do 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 do. Rolling, rolling, rolling on the river. Said we're rolling, rolling, rolling on the river. Said we're rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river.
มันยังไงวะ มันเด็กเลย
อ่ะฟังคอมเมนต์จากทีม dance ครับ
โอ้ยไม่อยากคอมเมนต์ ตรงนี้ว่ากันลูก ดีแล้วลูกดีละ ตั้งใจดีลูกเพิ่งได้ท่าวันนี้เก่งมาก ดีลูกดี
อะไรไม่ได้ก็ rolling rolling
อ่ะฟังลูกฟัง หมดแล้วพี่เล็ก
Acting ว่า acting
ได้ท่าวันนี้เองเหรอคะ
เก่งนะ
ก็ อ่ะเมื่อกี้พอดีคอมเมนต์ในฐานะที่ไม่รู้ว่าได้เข้าวันนี้ ก็คือ มันจะมี feel ประเภทยังก้มหน้ายังมอง ยังมีกองมองต่ำลงไปอ่ะ เราควรจะไม่มองต่ำนะคะ แล้วก็ ด้วยเรื่องจากได้ท่าวันนี้ก็เลยอาจจะแบบยังไม่เป็นไปทางเดียวกัน feel มันก็เลยบางครั้งมันจะมีหลุดบ้าง ทีละคนนะคะนิวตี้เนี่ย จะมีเรื่องของ เพราะว่าขึ้นมาเป็นคนแรกเลยสมาธิอาจจะยังไม่ได้ แล้วก็มีความหมายของการร้องออกมาอีกก็ค่อนข้างโอเคนะคะ รู้ความหมายดี มีแอนเหมือนกันนะลูกก็คือเสียงแต่ว่าเมื่อกี้แอนเพิ่งจะมาปรึกษาครูว่าความหมายมันคืออะไร ยังไม่เข้าใจโอเค แล้วก็อย่าก้ม นุกนิกนุกนิกนุกนิกชอบใช้การมองตามองต่ำอ่ะ นึกออกปะคืออย่ามองต่ำอย่างนี้ได้ปะ มองให้มันไปไกลเพื่อให้คนดู แล้วก็ ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องสมาธิแล้วก็ความเป็นหนึ่งค่ะ ประมาณนั้น คุณแจซอนก็มีแอบเช็ค rate ครูเฟียสนิดหน่อยเหมือนกัน คือไม่ต้องเช็คแล้วลูก พร้อม แล้วรู้สึกว่าจะลืมพอตอนจบไม่โพสต์ รอหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตอนจบที่ควรจะต้องที่เราว่าเออน่าจะนิ่งเพื่อให้ผู้ชมเขาดื่มด่ำกับเรา หนึ่งสองสามไม่ใช่ไม่ใช่หนูคนเดียวหมายถึงทั้งหมด
ทั้งหมด ตอนนี้ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เข้าใจว่ามันยังจำไม่ได้ เออแต่ ก็ นุกนิก rolling rolling
เราเรียน
roll แล้วก็ลอลิง
เรียนไปแล้วไหม
rolling ยังเป็น roaring ไม่ใช่นะ
rolling
วิ่ง
rolling
ได้
ดีกว่า มาแล้ว
มันมา
ดีลูก อ้าว
เดี๋ยว เสร็จยัง มาเลยปึ๊บไปเลย
วิ่งหมดเลยอ่ะ รัก จะอีกรอบไหมหรือพอ
พอ
ไว้ก่อนเนาะ
เละดี
แล้วเดี๋ยวค่อยไป
ไว้ก่อนเนาะกลับไปซ้อมอีก
นิวตี้เอาให้มั่นใจขึ้นกว่านี้นะลูกนะ นิดนึงอีกนิดนึงเพราะว่าเป็นคนเปิดเพลงเนี่ยสำคัญมากมันต้องแบบ
ใช่
ต้องมาเลยอะค่ะลูก
ฟังก่อนฟังครูก่อนได้ไหม
เพราะว่าถ้าขึ้นมาแบบไม่มั่นใจแบบนี้เดี๋ยวมันกระบวนก็จะเสียหมดเลยนะ
ถ้าจำไม่ได้ทำไง เนื้อแทนนี่
ใช่ อันนี้คือเป็นหัวใจแล้วเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาหนูยังไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ไงวีคนี้เราก็เลยจัดให้ว่านิวตี้ต้องขึ้นนำ บ้างแล้วนะคะก็ต้องสู้ๆทำให้ได้เนาะส่วนเจ้โอเคแล้วล่ะเรื่อง feel เรื่องอะไรอะแต่หลุดหลุดริ้วๆก็คือ
เบาอ่ะเจ๊เบา
หลุดกันหมดเลยเนี่ย <laughs> หมดกันเลย
เจ๊เก็บแน่ เจ๊เก็บอยู่
หลุดกัน
บอกไม่บอก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง พรุ่งนี้ซ้อมอีกรอบนึงเนาะหมายถึงว่าซ้อมกับครู
นอกนั้นโอแอนก็ร้องท่อนไปด้วยนะคะมันเป็นท่อนแอนพอดี
พอดีเลยแจ็คพอตเลยเนาะ รับไปเถอะ
ก็ท่อนเราพอดีอ่ะ
อ่ะแล้วเราโชว์เต้น
กับอีกอ่ะ
ถือว่าโชว์เต้นเออรอดตัวละ
เออร้องได้ร้อง อีกร้องด้วยเหรอเปล่าค่ะแอนคนเดียว
อีกป่ะอ๋อ